สวัสดี สวัสดีสมาชิก Fintoch และสมาชิก Top Network ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ อี พี ที่ สี่ นะครับ เกี่ยวกับการให้ข้อมูลของ Fintoch นะครับ Decentralized Financing Financial นะครับ ก็คือ DeFi นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่รู้ข้อมูลนะฮะแนะนำให้ไปดูใน อี พี ไปดูข้อมูล โอ พี พี ก่อนแล้วดู อี พี ที่หนึ่งนะครับในการสมัคร อี พี ที่ สอง เรื่องของเกี่ยวกับการฝากเงินเข้าไปนะครับเพื่อ รับรายได้กับระบบนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สามเนี่ยขั้นตอนในการเบิกถอนเงินทำยังไงนะครับ ใน อี พี นี้จะเป็นการให้ข้อมูลมารู้จักเมนูต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆ ในแอปพลิเคชัน Fintoch กันนะครับ หลังจากที่ทุกท่านทุกท่านนะฮะได้ทำการนะครับดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็สมัครนะครับหรือลงทุนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนะครับหรือใครจะดูคลิปนี้ก่อนที่จะลงทุนก็ดูได้นะครับ ตรงนี้ครับ นะเราเข้าไปในแอปนะครับ Fintoch นะครับก็มีนะครับรายละเอียดดังนี้นะอันนี้เป็นบัญชีที่มีการลงทุนแล้ว จำนวนนะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์เท่านั้นนะครับนี่ฮะตรงนี้หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่านั้นและแนะนำคนเป็นหนึ่งคนเท่านั้นตอนนี้สายงานก็มีประมาณสี่สิบคนที่สมัครนะครับแล้วก็มีการ ลงทุนหรือมีการฝากเงินเข้ามาเพื่อให้ Fintoch เนี่ยทำการจับคู่ peer to peer ในการให้ยืมได้นะครับแล้วก็สร้างรายได้มาดูตรงนี้ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายแต่ละเมนูเป็นอย่างไรนะครับเราจะเห็นในส่วนแรกก่อนเนาะ ในหน้าตาส่วนแรกเนี่ยนะครับด้านบนจะเป็นรูปนะครับเอาด้านด้านล่างนี่จะเป็นเมนูทั้งหมดสี่เมนูก่อนนะเมนู Home เมนูอ่า Lending เมนูนะครับ Profit แล้วก็เมนู Wallet นะครับแอปในตัวแอปเนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือสามเมนูนี้นะครับสามเมนูนี้ก็คือตัวแอปนี่เองตัวแอปเนี่ยฮะตัวโปรแกรมที่ทำงานอยู่นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Wallet ครับ Wallet นี้จะเป็นกระเป๋านะครับจะเป็นกระเป๋าที่สร้างโดย Binance Smart Chain นะครับก็คือจะใช้แก๊สคือเป็น บี เอ็น บี เนี่ยเป็นแก๊สค่าแก๊สต่างๆในการทำธุรกรรมตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นโครงสร้างเป็น บี เอส ซี นะครับอ่ะมาดูตรงเมนูก่อนครับตรง Home นะครับนะครับด้านบนนะครับจะเป็นรูปฟันเฟืองเนี่ยนะฮะก็คือการตั้งค่า Setting เนี่ยแหละฮะเราเข้ามาเราเลือกเป็นภาษาได้นะครับเลือกเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาสเปนนะภาษาจีนได้ด้วยภาษาเวียดนามมาเลเซียได้หมดเลยเห็นไหมฮะเลือกเป็นไทยก็ได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมควบคุมหมดนะครับถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็เอาเป็นภาษาไทยแล้วกันผมขอนำเสนอเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะนะครับนะฮะก็มีเมนูอื่นอีกครับการแจ้งโอนนะครับรายตรายรายการต่างๆเห็นไหมฮะว่าโอนเสร็จเรียบร้อยคือเราโอนลงทุนเนี่ยเวลาได้รับเรียบร้อยแล้วเนี่ยคำความหมายคือเราเบิกถอนเงินแล้วเราได้รับนะครับหรือเรามีการรับค่า แนะนำหรือค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับจะรับตรงนี้มานะครับอ่ะมาดูนะครับประวัติการจัดการกระเป๋าตังค์ก็คือไปในส่วนของการตั้งค่ากระเป๋าเงินนะฮะก็คือในส่วนของ wallet นั่นแหละนะครับว่าเราตั้งค่าเป็นยังไงบ้างตรงนี้เราสามารถไป backup ข้อมูลได้นะครับกับการที่ทำ backup เพื่อให้ความปลอดภัยของเราเนี่ยทำได้ตลอดนะสำหรับใครที่เข้าอยู่ตรงนี้นะครับบางคนบอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะล้างเครื่องนะครับหรือจะเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยนะครับจะต้องไป backup ทำไงเข้าไปจัดการที่กระเป๋าตังค์ได้นะครับแล้วก็สมุดที่อยู่นะครับก็คือ address ต่างๆนะครับเราไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่เป็นไรหรือเชิญเพื่อนตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือลิงก์แนะนำนะครับตรงนี้ ในเมนูข้างๆเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับติดต่อเราก็คือติดต่อทางส่วนกลางนะหรือผู้ช่วยของ Fintoch นั่นเองนะครับแล้วก็มีหน่วยสกุลเงินนะครับตอนนี้เป็น ยู เอส ดี นะครับก็คือเราอิงกันตามตรงนี้เลยนะครับอีกหน่อยจะมีสกุลอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ ที่เห็นอยู่เห็นไหมหน่วยสกุลอื่นๆก็มีนะครับแต่ตอนนี้เราอิงที่ ยู เอส ดี นะประเทศไทยนะใช้ ยู เอส ดี นะครับแล้วก็คู่มือป้องกันการฉ้อโกงนะครับอันนี้คือจะเป็นการให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับของความปลอดภัยของ Fintoch เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่เขาก็แนะนำว่าเออเราเราเราจะเจอ scam ไหมเราจะเจอคนหลอกลวงไหมอะไรยังไงมันเป็นวิธีการทั่วๆไปนะครับที่แฮกเกอร์จะใช้เพราะนั้นถ้าเราดูตรงนี้ก่อนก็จะไม่มีใครขโมยข้อมูลเราหรือไปทำการแฮกข้อมูลเราได้นั่นเองนะครับเกี่ยวกับเราก็ให้ข้อมูล Fintoch นั่นเองนะครับอ่ะกลับมาตรงหน้า เมนูหน้าหน้า dashboard นะฮะหน้าหลักเลยนะครับด้านบนจะเป็นเว็บไซต์นะครับคำว่าเว็บไซต์ก็คือคลิกไปปุ๊บเนี่ยจะวิ่งไปลิงก์ไปที่เว็บไซต์ fintoch dot com นะ ดับเบิลยู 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 ดอท fintoch dot com เพื่อไปดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ๆตรงนี้ก็ได้หรือเป็นดูข้อมูลนะครับของตัวบริษัทเองก็ได้ตรงนี้นะครับเห็นไหมเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ สามารถที่จะเลือกนะครับเมนูต่างๆเพื่อดูได้เห็นไหมครับแต่ตอนนี้ในเมนูของเว็บไซต์เนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับถ้าใครอยากจะอ่านรายละเอียดต่างๆเป็นภาษาไทยก็ให้เข้าที่เว็บไซต์เข้าที่โน้ตบุ๊กเข้าที่ พี ซี นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ไปแปลภาษาตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหรือจะเข้าทาง Google Chrome ในโทรศัพท์นี้ก็ได้นะครับเราไปแปลภาษาเอานะครับอ่ะส่วนโหมดควบคุมนะครับก็โหนดควบคุมก็คือโหนดที่ใช้ในการตรวจสอบธุรกรรมต่างๆที่อยู่บนระบบนะครับของนะครับ Fintoch เองในการจับคู่นะครับคือมีประมาณร้อยกว่า node นะฮะเห็นไหมหน้าละสิบ node มีทั้งหมดสิบหน้านะครับตอนนี้หนึ่งร้อย node ที่ตาแต่ละคนแต่ละ node เนี่ยถือว่าเป็น partner ของบริษัทนะครับที่จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลนะครับต่างๆทั้งหมดแล้วก็ Open Source Code นี่ก็คือเปิดเพื่อให้ผู้พัฒนาระบบนะหรือโปรแกรมเมอร์ต่างๆที่เก่งมาพัฒนาระบบเพื่อเชื่อมต่อเรามากขึ้นในอนาคตนะครับรายงานการตรวจสอบก็คือ audit ต่างๆนะครับเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบระบบการความปลอดภัยบ้างนะครับเนี่ยตรวจสอบโดยนะครับ CertiK นะ CertiK เป็นบริษัทที่อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น กลุ่มหน่วยงานหรือกลุ่มคนนะจริงๆไม่ใช่หน่วยงานรัฐบาลอะไรทั้งสิ้นนะเป็นเอกชนนะตรงนี้นะครับเขาจะเข้ามาตรวจสอบครับว่าธุรกิจธุรกรรมของเราเนี่ยนะครับ transaction ของเราบนระบบเนี่ยนะครับบนระบบบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นจริงไหมนะครับมันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนเห็นไหมฮะ Skynet Trust Score นะครับก็ได้ที่ แปดสิบเจ็ดทับร้อยเลยนะครับ Security ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะตรงนี้นะครับเป็นโครงข่ายแบบการ lending และ borrowing นะครับก็คือการให้ยืมหรือการยืมนั่นเองนะครับเนี่ยฮะเขาชัดเจนนะครับเราไปตรวจสอบผ่านตรงนี้ได้นะใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับ การตรวจสอบธุรกรรมทางบล็อกเชนเนี่ยนะครับบริษัทนี้หรือว่าเว็บไซต์นี้ครับ Celtrics เนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูลของคุณได้ละเอียดมากๆเราก็มาตรวจสอบตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงการตรวจสอบมาดูต่อมาครับเขาเรียกว่าโปรแกรมอันนี้คือพันธมิตรนะพันธมิตรเนี่ยครับเขาจะเปิดเป็นเฟสนะครับทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เปิดมาแล้วสามเฟสนะซึ่งหมดเวลาไปแล้วนะครับเขาเปิดรับก็คือรับ node ทั้งร้อย node นั่นแหละตั้งแต่เฟสที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงช่วงเปิดบริษัทจดทะเบียนบริษัทใหม่ๆและเฟสที่สองก็ ช่วงกลางแล้วท้ายสุดเนี่ยก็คือวันที่ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ก่อนเปิดระบบนะครับเขารับ node หรือรับ partner ที่จะมาเป็น node นะครับในการจัดการตรงนี้ก่อนเนี่ยทั้งหมดร้อย node ที่ผมไล่ให้ดูนะครับนะฮะมันจะลงไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเขาก็จะมีแต่ละ node เห็นไหมฮะจะมี หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ก็คือความหมายคือ node เหล่านี้มาลงทุนร่วมกันกับ Fintoch ด้วยนะครับแล้วก็ Fintoch ก็มีผลประโยชน์ให้นั่นเองนะครับ เชิญตรงนี้นะครับก็คือการเชิญหรือ to invite นะครับก็จะมีการเข้าไปแล้วเราจะเอาลิงก์ของเราเนี่ยส่งให้เพื่อนๆได้ หรือต้องการแนะนำให้เขารู้จัก Fintoch นะครับก็ทำตรงนี้ได้ด้วยนะครับคัดลอกแล้วก็ส่งให้เพื่อนไปเลยนะครับหรือบันทึกภาพเป็น capture เป็น คิว อาร์ code ส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับตรงนี้แต่แนะนำส่งเป็นลิงก์ดีกว่าครับจะได้ส่งได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคูปองนะประสบการณ์แต่ตรงนี้ก็คือเป็นคูปองที่เขาจะจ่ายให้กับพันธมิตรที่เข้าร่วมกับเขานั่นตอนแรกนั่นเองนะผมขอไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนกับเขาในการเป็น node เป็นพันธมิตรกับเขาเนาะอ่ะแต่ศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้ครับมันจะมีข้อมูลช่วยเหลือต่างๆ เราสามารถไปสอบถามเพิ่มเติมได้ว่า Fintoch คืออะไรนะครับความปลอดภัยของไฮบริดเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปดูได้เลย จริงๆดูในเว็บไซต์ก็ได้นะถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะดูตรงนี้ได้ และตรงนี้ครับสำคัญเลยเขาเรียกว่าแนะนำ Fintoch ก็คือจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ Fintoch ทั้งหมดเลยครับว่า Fintoch คืออะไรแล้วคนที่เข้าร่วม Fintoch เนี่ยนะครับปลอดภัยได้อย่างไรด้วยเทคโนโลยีไฮบริดนะครับด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ด้วยการยืนยันตัวตนนะครับด้วยระบบความปลอดภัยที่สูงมากๆ และการกู้ยืมหรือการยืมเงินเนี่ยนะครับการให้ยืมเนี่ยบน pool บนระบบบล็อกเชนเนี่ยนะครับมันมีความปลอดภัยยังไงบ้าง peer to peer เนี่ยนะครับแล้วก็มีผลกระทบยังไงบ้างกับการที่เราจะทำการ ยืมเงินในระยะเวลาสั้นๆนะหนึ่งวัน เจ็ด วันเท่านั้นเนี่ยนะครับมันมีความปลอดภัยแบบไหนบ้าง รายละเอียดต่างๆก็มี ซึ่งจริงๆแล้วจะอยู่ในข้อมูลของ โอ พี พี นะครับการที่เปิดโอกาสทางธุรกิจทุกท่านสามารถไปดูในคลิปนั้นได้ หรือเข้ารอบประชุมต่างๆ ในที่ผู้นำเราเชิญชวนเข้าไปรับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่มีการบังคับนะครับ ทุกคนเข้าไปไม่ทำไม่เข้าใจไม่ต้องทำนะครับ ตรงนี้ ชัดเจนมากๆสำหรับกลุ่มเรานะครับอ่ะมาดูครับมี สองส่วนฮะเห็นสีเขียวไหมเขาเรียกว่าไปยืมก็คืออ่า go borrow ก็คือการเข้าไปยืมอ่ะถ้าต้องการจะเป็นนักเทรดเป็นนักเทรดแล้วต้องการที่จะยืมเงินกับระบบ Fintoch เนี่ยคุณไปทำตรงนี้ครับทำตามเงื่อนไขตรงนี้ แต่ผมขอไม่ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการยืมเนี่ยเราสามารถถามระบบหรือจัดการได้ แต่วันนี้ที่จะมาให้ข้อมูลก็คือหลายๆ คนไม่กล้ายืมหรอกบนโลกอินเทอร์เน็ต ถ้าเราไม่เก่งเรื่องของการเทรดหรือการสร้างรายได้จากการคริปโตเนี่ยไม่ไม่ไม่สมควรยืมอยู่แล้วนะครับ จะยืมไปทำอย่างอื่นไม่ควรไม่สมควรแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้จะเหมาะสำหรับใครที่เป็นนักเทรดนะครับต้องการยืมไปเพื่อเทรดและสร้างกำไรภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ภายใน สิบ นาทีภายใน ยี่สิบ อะไรเงี้ยถ้าตามตามแต่เขาสามารถนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะให้ไปที่ดูที่การเงินนะครับ ไปการเงินเนี่ยก็คือการไป ในเมนูที่สองเห็นไหมไปเมนูที่สองเห็นไหมข้างล่างเปลี่ยนเลยเป็นเมนูที่สองเลยคือเป็นไปเมนูที่เราจะทำการลงทุนหรือเข้าไปเพื่อทำการยืมเงินตรงนี้จะเป็นเมนูนี้นะครับอ่ะผมกลับมาเมนูแรกก่อนนะเพื่อคุยให้หน้านี้ให้จบก่อนสังเกตดูนะครับเราจะมีแถบสองแถบเขาเขียนว่ารายการสกุลเงินที่ที่รันอยู่ตอนนี้ที่รับอยู่ตอนนี้ที่เขาต้องการให้ทุกคนเข้ามาเทรดเนี่ยนะฮะมันเป็นสกุลเงินที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะฮะเขาจะเอา top สิบนะครับสิบโทเค็นที่มีกำไรเห็นไหมเห็นมีกำไรอยู่ไหมฮะเพื่อชี้นำนะครับเขาเรียกว่าจะเรียกว่าชี้นำไหมจะเรียกว่าเป็นการให้ซิกหรือเป็นการให้ข้อมูลว่าเหรียญเหล่านี้มีการเติบโตนะครับมี volume เนี่ยในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยบวกไปเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่เห็นไหมสูงสุดเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ็น เอฟ ที Tron ทรี อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เค อะไรต่างๆเนี่ยหลากหลายมากมายก็จะมีใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีการบวกขึ้นนะเพื่อเป็นไกด์ครับว่าให้นักเทรดเนี่ยสามารถวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะครับว่าเออจะจะเอาไปลงทุนหรือทำการซื้อขายเหรียญอันไหนที่เราจะได้สร้างกำไรมากขึ้นแต่อีกมุมนึงครับทางนี้ครับทางขวามือเนี่ยเขาเรียกว่ารายการย้อนหลังตรงนี้ครับจะเป็นเลขกระเป๋าครับเลขกระเป๋าของ ผู้ยืมนะผู้ยืมต่างๆที่เขายืมเงินใน Fintoch ไปเนี่ยนะครับไปลงทุนกับเหรียญต่างๆเนี่ยแล้วเขาเกิดรายได้เห็นไหมฮะอย่างเหรียญไทม์เนี่ยครับบวกกำไรถึง สองร้อยสี่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือมีเลขที่กระเป๋ายืนยันนะว่ามีนักเทรดคนนี้อยู่นะครับมีนักเทรดคนนี้เอาไปเทรดไปลงทุนตรงนี้อยู่หรือไปถอถือคอถือครองคริปโตตัวนี้แล้วได้กำไรถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจึงมีปัญญาครับที่จะจ่ายนะครับจ่ายค่าธรรมเนียมคืนมาให้ Fintoch และ Fintoch เอาไปจ่ายให้กับนักลงทุนที่ฝากเงินเข้ามาไงครับอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับทุกท่านสามารถไปดูได้ที่หน้าแอปพลิเคชันของตัวเองเลยนะครับผมโดดมานะครับในเมนูที่สองก็คือเมนูนี้คือของการลงทุนหรือการเข้าไปยืมนั่นเองในมุมมองนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นการ เพราะไม่สนใจว่าจะระบบจะเอาไปจับคู่ให้ใครยืมนะเราต้องการลงทุนถ้ามีเงินตรงนี้ครับยอดคงเหลือตรงนี้ครับอย่างน้อยๆก็คือหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วเวลาลงทุนในตรงนี้นะครับต้องใส่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับจำนวนเต็มร้อยนะครับก็หมายความว่าหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอย่างเงี้ยได้แต่ถ้ามึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับอ่าใส่สองร้อยได้เห็นไหมฮะใส่สองร้อยได้นะครับอ่าสมมุติผมใส่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าสิบแปดอย่างนี้นะฮะถ้าผมกดปุ๊บมันจะขึ้นนะครับโปรดใส่จำนวนเต็มเห็นไหมเต็มร้อยเห็นไหมฮะเพราะนั้นครับมันจะใส่ไม่ได้คุณต้องใส่ร้อยและคุณต้องมีจำนวนเงินตรงข้างล่างนะฮะยอดคงเหลือเนี่ยที่เกินกว่าด้วยนะครับคุณถึงจะทำการนะครับลงทุนได้นะครับอันนี้คือวิธีการลงทุนท่านนั่นเองนะครับหลังจากนั้นพอใส่จำนวนเงินที่ต้องการและกดลงทุนไปเลยครับนะครับอย่างตัวอย่างเนี้ยผมกดลงทุนแล้วอยากรู้ในคลิปนี้นะครับการลงทุนเป็นไงในดูดูใน อี พี ที่สองนะครับจะมีการอธิบายอยู่นะครับตรงนี้มีการลงทุนไปแล้วครับมันก็เลยมีรายงานเห็นไหมฮะรายงานการลงทุนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยครับว่าวันที่สิบสามเดือนสิบสองเนี่ยนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสองนาทีเนี่ยได้มีการลงทุนไปแล้วที่หนึ่งร้อยเหรียญแล้วรับรายได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่อยากรู้ว่าเรารับไปกี่วันแล้วนะครับให้มาติ๊กตรงนี้ครับคำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะนี่มันจะบอกมาเลยครับว่าเรารับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาแล้วกี่วันนะถ้าความคืบหน้าก็คือสองวันในเจ็ดวันเห็นไหมฮะมันจะบอกเลยความคืบหน้าในวันนี้หรือรูปเนี้ยสองในเจ็ดวันเพราะว่าสัญญาเราทำเป็นเจ็ดวันนะครับเนี่ยฮะได้รับได้รับมาเท่าไหร่ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่รับสะสมแล้วเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันจะรายงานมาทุกๆวันเลยครับทุกๆวันทุกๆวันเลยแล้วก็จะมีรายงานสรุปให้เราด้วยว่านะครับเรารับมาเท่าไหร่อยากรู้ว่ารับมายังไงบ้างครับให้ไปดูเลขที่ธุรกรรมตรงนี้ครับเขาจะบอกเลยว่าธุรกรรมนี้มีการเอาเงินเข้ามานะครับอ่ะผมขอคลิกไปแล้วกันเนี่ยครับ คือการจ่ายด้วยระบบ Smart Contract หรือบนระบบบล็อกเชนเนี่ยครับมันจะจ่ายขึ้นมาทันทีเลยตรงนี้ครับเป็นการผูกเข้าไปที่ Smart Contract นะว่าเราได้ทำการนะครับ deposit เงินมาเห็นไหมฮะหนึ่งร้อยเนี่ยครับแล้วก็จะมีการข้อกำหนดว่าจะต้องจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยเนี่ยเข้ามาในกระเป๋าอันเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยคือคือ transaction นะครับเราสามารถเช็คได้บน บี เอส ซี Scan เลยนะครับอ่ะมาต่อนิดนึงครับตรงนี้อ่านะครับในหน้าตาตรงนี้ครับเราสามารถเช็คได้แต่ถ้าลักษณะของการที่เราจะไปดูว่าเฮ้ยเรามีคนที่ขอหรือรอยืมเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยให้มาดูตรงนี้ครับเลือกเองหรือภาษาอังกฤษคือ optimize นะฮะ optimal เนี่ยนะฮะนะครับจะเห็นเลยทันทีว่าเนี่ยฮะ list รายการเหล่านี้คือสัญญาเลขที่สัญญาที่ผู้ยืมต้องการจะยืมหรือนักเทรดนั่นแหละต้องการอยากจะยืมอย่างคนนี้ครับต้องการยืมที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ดอลลาร์ครับภายในเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะครับอ่าเนี่ยฮะความคืบหน้าในการสะสมระดม ทุนตรงนี้นะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็แสดงว่าเพิ่งจะมีเอาเข้าไปประมาณหลักพันเหรียญนั่นเองนะครับเราจะลงทุนกับเขาไหมถ้าเราจะลงทุนหรือเราจะจะช่วยตรงนี้เรากดตรงลงทุนเลยนะครับมันก็จะไปร่วมกันตรงนั้นนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ให้เอาด่วนดีกว่าเอาเท่าตามกำลังที่เราไหวก็คือแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์ดีกว่านะครับตรงนี้แต่ถ้ามีกำลังมากกว่านั้นเรารับได้ว่าโอเคเราหมุนเงินไม่ได้เอาเงินเงินร้อนอะไรมาลงนะครับเป็นเงินเย็นๆที่เราเก็บไว้และสร้างกำไรเนี่ยก็แนะนำครับอย่างนี้แต่ตรงนี้ก็จะต้องมีรายละเอียดต่างๆเหมือนกันเช่นเราต้องการจะเข้าไปเนี่ยสมมติเราคลิกไว้ที่อ่ะ สองพันหกร้อย เนี่ยนะฮะเขาต้องการ สองพันหกร้อย แล้วกดลงทุนเนี่ยนะฮะแล้วเราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการลงทุนกับเขาไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะไปจับคู่ตรงนี้เองอัตไม่ได้อัตโนมัติอันนี้คือเราขอจับเองแต่ถ้าเราปล่อยนะครับให้ระบบจัดการให้ก็คือไปที่โซนด่วนเนี่ยตรงนี้นะครับนะฮะตรงด่วนอันหน้านี้นะฮะส่วนตรงนี้จะเป็นรายชื่อครับเห็นไหมฮะ ว่าใครกระเป๋าต่างๆที่เขาต้องการจะกู้นะจะยืมเราเห็นไหมฮะแสดงว่ามีคนรอยืมเยอะมากเลยนะฮะเยอะมากเลยและจำนวนเยอะด้วยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าผู้ยืมหรือนักเทรดต้องการไปสร้างกำไรครับโดยการใช้เลเวลเลทเป็นสองเท่าเนี่ยนะครับคือมีเงิน หมื่น ต้องการจะเทรดที่ สองหมื่น เนี่ยเขาก็มาขอในระบบนี้ไปเรื่องรายละเอียดของการยืมนะแนะนำว่าให้ไปฟังในรอบ โอ พี พี นะจะมีการอธิบายว่าทำไมคนที่ยืมมีกำลังที่จะจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ มาให้กับระบบและระบบนำมาจ่ายให้กับคนลงทุนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สุดยอดมากๆนะครับถ้าต้องการเข้ากู้นะฮะมาตรงนี้ครับมาตรงฝั่งนี้ครับเราเรียกว่าโรนเนาะตรงนี้นะฮะเราต้องการจะเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดครับนี่อัปเดตล่าสุดนะครับเขาบอกสินเชื่อ margin ต่างๆเนี่ยอัปเดตล่าสุดคือคุณเอาเงินเข้าเป็นเหรียญอะไรนะครับเป็น ยู เอส ดี ที อ่าขอขออภัย ยู เอส ดี ที นะครับ chain อะไร chain ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับอ่า บี อี พี ยี่สิบ หรือจะเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ยก็เอาแบบนั้นแล้วรับผลตอบแทนเป็นแบบนั้นและตอนนี้ครับล่าสุดครับแอปที่เรากำลังคุยอยู่นี้เป็นแอป Fintoch สองจุดศูนย์ นะครับเดิมจะได้แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสองเท่าจากการขอยืม ตอนนี้จะเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ความหมายก็คือเราวางเงิน หนึ่งพัน เราจะได้สามารถ ยืมเงินในระบบได้ถึง ห้าพัน นะครับ อันนี้คือ leverage ที่ ต้องการชดเชยให้หรือว่าทำให้คนนักเทรดเนี่ยมีสร้างกำไรได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบระบบดัชนีการ ตรวจสอบความเสียหายของ smart contract ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ แล้วก็การยืมที่รวดเร็วขึ้นนะก็คือตรงนี้ครับ ถ้าต้องการยืมกดเลยนะครับ เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการยืมเนี่ยกดเลยนะครับอ่าประมาณนี้ถ้ายืมกดเลยรับรับเงื่อนไขได้กดเลย แต่ตรงนี้ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเข้าไปยืมในระบบนะ เอาว่าเราไปฝากแล้วกินเงินดีกว่านะมาในเมนูต่อไปก็คือเมนู Profit ครับ ซึ่งเราจะเห็นในทุกๆวันนะครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่คือจะเป็นรายได้สะสมครับ ใน loop ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย สามจุดหก ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับ เราได้มาจากไหนบ้างก็คือส่วนตัวนะครับ ผมทำตรงนี้ครบ สาม วันแล้วก็จะได้มา สาม ดอลลาร์ พอลงไป ร้อย เห็นไหมฮะ ลงไป ร้อยเนี่ยทีมของฉันเนี่ยนะครับ ลงไป ร้อย เรารับมา สาม วันวันละ หนึ่ง ดอลลาร์ และ ศูนย์จุดหก คืออะไร ศูนย์จุดหก คือผลประโยชน์จากทีมครับ เนี่ยฮะ มันจะได้มารวมเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ เฉพาะวันนี้นะครับ วันนี้ที่ผ่านมาก็ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ และย้อนไปก่อนหน้านั้นด้วยอีก ศูนย์จุดสองห้า แต่เนื่องจากนะบัญชีนี้ผมได้ทำการเบิกถอนทดสอบเบิกถอนไปแล้วในคลิปวิดีโอ อี พี ที่ สาม จะเห็นนะครับว่ายอดเงินคงเหลือเนี่ยนะครับผมจะเหลือ หนึ่งจุดสามห้า จากเดิม สองจุดสองห้า ถ้าบวก หนึ่งจุดสามห้า จะเป็น สามจุดหก นั่นแหละที่เห็นอยู่ตามนี้ฮะเห็นไหมฮะแต่เราเบิกออกไปแล้ว สองจุดสองห้า นะครับมีประวัติการเบิกอยู่นะฮะเนี่ยดูรายละเอียดธุรกรรมการเบิกนี่ครับนี่ฮะได้เบิกออกไปแล้วนะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ สี่นาทีเมื่ออ่าเมื่อประมาณสักสามชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนี้เองนะอยากรู้ว่าจริงไหมนี่ไปดูครับ transaction นะฮะตรงนี้นะครับมันจะบอกเลยว่านี่มีการเบิกถอนออกไปนะเมื่อสอง สองชั่วโมงก่อนนี้นะครับจำนวนเงินที่ออกไปนะครับอ่านี่เป็นนี่ครับนี่ฮะเป็นฮะ for หนึ่งจุดสอง เห็นไหม นะ หนึ่งจุดสองห้า นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งไปเข้าแล้วดูตามคลิป อี พี ที่สี่ อี พี ที่สาม ได้นะจะเห็นว่ามันเข้าไปตรงนั้นจริงนะครับกลับมานิดนึงครับตรงนี้เห็นไหมฮะเราก็เข้าไปนะครับตรงนี้ครับเป็นหน้าที่เราเบิกถอนด้วยนะเป็นหน้าที่เบิกถอนด้วยถ้าคลิกตรงสีขาวเนี่ยรายได้ที่ถอนเนี่ยนะก็คือต้องการเบิกถอนเนี่ยก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับตามคลิปเลยเห็นไหมฮะขั้นต่ำนะครับจริงๆแล้วมาดูก่อนนะครับเขาจะคิดค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการถอนหรือต่ำสุดก็คือหนึ่งดอลลาร์ความหมายก็คือว่าเราจะถอนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับถ้ามัน เงินที่ออกมาเนี่ยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเงินที่คุณเบิกถอนเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งดอลลาร์มันจะคิดที่หนึ่งดอลลาร์ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณถอนที่หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยครับมันจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าดอลลาร์แต่ถ้าคุณถอนที่ยี่สิบเหรียญเอาขออภัยสิบเหรียญถ้าสิบเหรียญเนี่ยห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิบเหรียญมันคือ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ถูกต้องไหมฮะแต่เขาจะคิดขั้นต่ำคือหนึ่งดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นขั้นต่ำที่เราจะถอนแล้วไม่สูญเสียค่าธรรมเนียมไปเปล่าๆเนี่ยคือยี่สิบเหรียญขึ้นไปเราถอนยี่สิบเหรียญจะถูกหักหนึ่งเหรียญเหมือนกันก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับอาจจะเพิ่มเติมในการถอนตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็กดถอนเลยตามคลิปใน อี พี ที่สามเลยเราสามารถเงินเข้าไปประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีเงินก็เข้าแล้วนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยฮะ อันนี้คือทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนไล่ลงมาครับนี่ฮะเราจะมาดูครับตรงหุ้นนะครับ เอฟ ที เอช ก็คือเหรียญนะโทเค็นนะฮะตรงนี้อย่าไปคิดมากครับ มันจะเป็นการว่าถ้าทุกลงทุกคนลงที่ ร้อย ดอลลาร์เนี่ยเราจะมีสิทธิ์ได้นะครับ ตรงนี้ เอฟ ที เอช เป็นมูลค่าที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับมันการแถมครับตรงนั้นเองอย่าไปคิดมากนะครับเนี่ยจะมีโควต้าให้ หนึ่ง ดอลลาร์ตรงนี้ครับปล่อยออกมานะครับอ่ะมาดูตรงนี้ครับในทีมของฉัน ตรงนี้สำคัญมากที่เราอยากจะรู้ว่าในทีมของเรามีอะไรบ้าง ให้คลิกไปตรงนี้ครับทีมของฉันครับนี่ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าโหวตนะโหวตแล้วกับไม่โหวตเนี่ยนะฮะโหวตกับ no vote not vote เนี่ยนะโหวตหมายความว่านะครับทีมที่เห็นเนี่ยคือทั้งหมดคือทั้งคนที่คีย์สมัครเข้ามาแล้วลงหรือไม่ลง แต่ถ้าเราต้องการเอาคนที่ลงแล้วคือโหวตแล้วเนี่ยเฉพาะตรงนี้ครับก็จะโชว์มาเฉพาะไอ address ของคนที่ลงนะครับแล้วเราจะสามารถเลือกได้ว่าใครยังไม่ได้ลงบ้างเพราะเราจะรู้ address ของทีมงานที่เราแนะนำตรงนะครับการแนะนำตรงนะมันจะมีบอกอยู่ว่าแนะนำคำเชิญทางอ้อมนะเห็นไหมทางตรงกับทางอ้อมแต่ส่วนมากนะในบัญชีนี้ผมจะเป็นทางอ้อมหมดเลยแล้วมีบัญชีล่างบัญชีเดียวครับที่เป็นบัญชีตรงเพราะผมแนะนำไปแค่คนเดียวที่เหลือเป็นแนะนำอ้อมหมดเลยก็คือ indirect หมดเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะคือทำ ไม่โหวต not vote ก็คือยังไม่ได้ลงแค่นั้นเองเราก็สามารถไปติดตามหรือให้ข้อมูลให้ความเข้าใจเขาได้ต่อนะครับตรงนี้อันนี้คือทีมนะครับแล้วก็จะเห็นเลยเนี่ยว่าเราลงไปแนะนำไปหนึ่งคนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับในตอนนี้ทีมมีสี่สิบคนแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับทั้งหมดที่ลงมานะครับถ้าคนละร้อยเหรียญก็น่าจะยี่สิบเอ็ดคนแล้วที่ลงมาแล้วนะครับที่เหลืออีกสิบเก้าคนก็กำลังคีย์ข้อมูลเข้ามานะครับส่วนตรงนี้ครับจะบอกรายงานเลยครับว่ารายได้เมื่อวานก็คือจริงๆครบวันนี้ก็คือจะโชว์วันนี้แหละนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้ครับว่าเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเวลานะครับเมื่อครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเป๊ะนะฮะเช่นเราลงวันที่สิบสี่นะครับเดือนสิบสองเวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยเวลา สิบห้านาฬิกาเวลาวันที่สิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิการะบบก็จะประมวลผลมาให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่ก็มีการจ่ายเมื่อนั้นนั่นเองนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับการจ่ายทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ง่ายๆมากๆในการดูระบบตรงนี้ส่วนกระเป๋า wallet นะครับสิ่งที่มีเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่เทรดที่โอนที่ถอนเนี่ยเป็นอยู่แล้วการโอนการอะไรในเหรียญต่างๆแต่มันจะมีครับในเวอร์ชันนี้หรือว่า Fintoch สองจุดศูนย์ ที่จะมีเพิ่มมาก็คือการซื้อเหรียญครับเราสามารถซื้อเหรียญนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับตอนนี้เป็น ยู เอส ดี ที อย่างเดียวก่อนนะครับนะเป็น บี อี พี ยี่สิบ ด้วยนะครับเราสามารถแลกตรงนี้โดยการใช้เงินบาทได้แล้วเห็นไหมฮะมีสกุลเงินต่างๆเพื่อรองรับกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะทั้งหมดเลยมีเงินเวียดนงเวียดนามด้วยนะครับรูเปียอินโดนีเซียด้วยริงกิตมาเลเซียด้วยรูเบิลนะครับหยวนนะครับ เยนด้วยเราเลือกเป็นเงินบาทนะครับเงินบาทหมายความว่าเราต้องการเอาเข้าเท่าไหร่ครับเช่นต้องการเอาเข้าหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับระบบจะประมวลผลทันทีครับเห็นไหมฮะข้างล่างนะครับต้องการซื้อเท่านี้ใช่ไหมเขาจะประมวลผลว่าอ่าเรานะครับหนึ่งดอลลาร์เนี่ยขออภัยหนึ่งร้อยดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่นะครับถ้ากดไปตรงนี้นะครับ จะมีการประมวลผลด้วยขออภัยนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็น เปลี่ยนเป็นภาษา อังกฤษหน่อยนะครับนะครับผมอาจจะหลงนิดนึงนะฮะอ่ะโอเคนะครับนี่อ่ะไปแลกนะครับตรงนี้นะครับแลกเป็น ยู เอส ดี ที ตรงนี้นะครับก็คือ นะครับเป็นไทยบาทนะครับเข้าไปแล้วระบบเนี่ยนะครับคีย์นะครับหนึ่งร้อย อ่า นะครับเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหมมันจะแปลไปเลยฮะ สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาทเห็นไหมถ้าเรากด purchase นะครับนี่ สามพันห้าร้อยสิบสอง บาทเนี่ยประมาณนี้หนึ่งร้อยนะครับตรงนี้ กด bank card ก็คือเราต้องการโอนทางแบงค์นะครับให้กด confirm ไปเลยกด confirm ไปเลยตรงนี้นะครับนี่ฮะมันจะเป็นจำนวนเงินเท่านี้ให้คุณโอนเงินไปที่บัญชีนี้นะครับในประเทศไทยธนาคารกรุงเทพเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นบัญชีของโบรกเกอร์ที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนเรานะครับแลกเปลี่ยนให้เราเพื่อให้เราสะดวกต่อการเอาเงินบาทเข้านะหลังจากนั้นถ้าคุณโอนแล้วนะตามบัญชีนี้นะโอนแล้วต้องโอนแล้วก่อนเท่านั้นนะครับคุณถึงจะเข้าไป have I have paid นะครับก็คือจ่ายแล้วนั่นแหละนะครับก็ใส่ชื่อของคุณไปว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรบัญชีธนาคารอะไรที่คุณโอนไปแล้วก็แนบด้วยสลิปที่คุณโอนนะครับไปเลือกสลิปมาวางตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดนะครับยืนยันไปเลย submit ไปเลยมันก็จะทำการฝากให้แต่ที่ผมยังไม่แนะนำตรงนี้นะครับยังให้ทุกคนเอาเข้าทางคริปโตอยู่เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เราแลกได้เป็นแค่ ยู เอส ดี ที เท่านั้นนะครับ ยู เอส ดี ที เท่านั้นนะครับแต่การที่เราจะลงทุนหรือเข้าร่วมใน Fintoch เนี่ยจำเป็นต้องมีค่าแก๊สอยู่ซึ่งค่าแก๊สมันเป็น บี เอ็น บี นึกออกไหมฮะถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เข้ามา บี เอ็น บี มันจะเป็นศูนย์ไงเราต้องทำการฝาก บี เอ็น บี เข้าไปอีกนั่นหมายความว่าเราก็ต้องไปแลกใน Bitkub Satang Pro หรือว่าให้ upline แลกและโอนมาให้มันทำเป็นการเป็นการทำสองต่อสองขยักนะฮะทำให้อาจจะมีความงงได้เพราะนั้นในคลิปการฝากเงินใน อี พี ที่สองผมจึงทำแค่แค่การฝากจากกระเป๋าเงินดิจิตอลเข้ามานั่นเองนะครับโอเคนะฮะแต่ผมเห็นความพัฒนาที่ Fintoch สองจุดศูนย์ เนี่ยเกิดขึ้นซึ่งผมแน่ใจว่าเดี๋ยวก็คงมีการแลกหรือว่าสามารถที่จะ purchase เป็นเหรียญ บี เอ็น บี ได้นะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้ดูการเติบโตของตัว Fintoch ต่อไปครับนะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับในการให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ การใช้งานหรือแอปพลิเคชัน Fintoch ก็ครบถ้วนแล้วใน อี พี ที่สี่ นี้นะครับและจะมี อี พี ไหนอีกหรือวิดีโอไหนอีกนะครับก็ติดตามกันนะครับตรงนี้กับกลุ่มของเรานะครับ Top Network นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ